สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องย่องเบาเหลาบอลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เจอเจอกันทุกวันพร้อมบอลทีเด็ดทำเงินทุกลีกทุกทัวร์นาเมนต์และวันนี้เหมือนเดิมเช่นเดิมจัดกันมาที่ สาม คู่ คู่แรกเป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศส สตาร์ดเดอแรงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมงคู่นี้เตะในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะ เป็นบอลเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้น คู่ที่ สอง เป็นบอลเมเจอร์ลีกสหรัฐอินเตอร์ไมอามี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอนทรีออลคู่นี้เตะในเวลา หกโมงครึ่ง และอีกหนึ่งคู่เป็นบอลเมเจอร์ลีกเช่นกันนิวยอร์กเรดบูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชาร์ลอตเอฟซีคู่นี้เตะในเวลา หกโมงครึ่ง ก่อนที่ย่องเบาเหลาบอลจะไปวิเคราะห์บอลกันทั้ง สาม คู่ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศส สตาร์ดแรงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมงคู่นี้เตะในเวลาตีหนึ่งครึ่ง โดยทั้งสองทีมเคยเจอเจอกันทั้งหมด ยี่สิบสอง แมตช์เป็นแรงชนะ สาม แมงชนะ เจ็ด และเสมอกันที่ สิบสอง แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่าง สตาร์ดแรงพวกเขาอยู่ที่ สิบหก ของตารางลีกเอิงลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สามสิบสี่ แมตช์โดยชนะ สอง เสมอ เก้า และแพ้ สิบเจ็ด เกม ประตูที่ทำได้ สามสิบสาม เสียไป สี่สิบเจ็ด ประตู เก็บไปทั้งหมด สามสิบสาม แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้านัดล่าสุดของแรงพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยเกมลีกล่าสุด แพ้ทางลองไปที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของแรงมี สาม คน คนแรกเป็นเรดาคันรา คนที่ สอง เป็นยาย่าโฟฟาน่า และคนที่ สาม เป็นมูฮัมเหม็ดดาราบี โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของแรงจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น ห้า สี่ หนึ่ง ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นดีออนเยนัว สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นโยคุมโจเซ่จับคู่กับเซนริกเพริต แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นโรดิโกเซคิราจับคู่กับโมรินกาบาเน่ โดย สาม ตรงกลางใช้เป็นเซอร์จิโอกินีจุงยะอิโอและวาเลนตินอดัมส์ โดย สาม แนวรุกใช้เป็นอามาดูโอเก้ ทาโคนามูระ และซีแบนซู โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทาง สตาร์ดแรงมี หนึ่ง คนเป็นโทโค นาคามูระ เจ้าตัวทำไป สิบเอ็ด ประตู ไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่างแมงพวกเขาอยู่ที่ สาม ของตารางลีกเอิง สอง ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สามสิบสี่ แมตช์ โดยชนะ สิบแปด เสมอ สิบเอ็ด และแพ้ ห้า เกม ประตูที่ทำได้ หกสิบสี่ เสียไป สามสิบสี่ ประตู เก็บไปทั้งหมด หกสิบห้า แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทางแมงพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยเกมลีกล่าสุด ชนะทางสตาร์ดบาลาลัวไปที่ สอง ประตูต่อ สาม ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของแมงมี หนึ่ง คนเป็นโจเอล อะโชโร โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สี่ สอง ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นปาปเมมาดู สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นซาดิบูซาเน่จับคู่กับอูเรียมิเชล แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นฟิโคอูลากาจับคู่กับยูดอสแมชโดย สี่ แผงกองกลางใช้เป็นเควินแดเนียล สตาร์บูลี เจสซี่ มินเด และมอร์แกน โคเบ้สองคู่หน้าใช้เป็นไฮกูเทียงจับคู่กับสเตบาลี ติอาโน โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางแมงนะเป็นซาบลีติอาเอโร เจ้าตัวทำไป สิบห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปที่ทางแรงแพ้ทางแมงไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ไปกันต่อที่คู่ที่ สอง อินเตอร์ไมอามี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอนทรีออลคู่นี้เตะในเวลา หกโมงครึ่ง โดยทั้ง สอง ทีมเคยเจอเจอกันทั้งหมด สิบ แมตช์เป็นอินเตอร์ไมอามี่ชนะ สาม มอนทรีออลชนะ หก และเสมอกันที่ หนึ่ง แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างอินเตอร์ไมอามี่พวกเขาอยู่ที่ เจ็ด ของตารางลีกอเมริกาลีกลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบสี่ แมตช์โดยชนะ หก เสมอ ห้า และแพ้ สาม เกม ประตูที่ทำได้ ยี่สิบเจ็ด เสียไป ยี่สิบสี่ ประตูเก็บไปทั้งหมด ยี่สิบสาม แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทางอินเตอร์ไมอามี่พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกม โดยเกมลีกล่าสุดเสมอกับทางฟิลาเดลเฟียยูนิออนไปที่ สาม ประตูต่อ สาม ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางอินเตอร์ไมอามี่มี สาม คน คนแรกเป็นเดวิด รูอิส คนที่ สอง เป็นไรอัน เลสเซอร์ คนที่ สาม เป็นแดร็ก คาเลนเดอร์ โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางอินเตอร์ไมอามี่จะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สี่ สอง ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นออสตา สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นกอนซาโลจับคู่กับโทมัส กุนสตาฟ แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นอาโม เอลเลนจับคู่กับอีอันฟลาย โดยแผงกองกลาง สี่ คนใช้เป็นจอร์ดี้ อัลบลา เซคิโอ บูสเกต ยานินไบรท์และเทโอ เอนเย โดย สอง คู่หน้าใช้เป็นหลุยส์ ซัวเรสจับคู่กับเลโอเนล เมสซี่ โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางอินเตอร์ไมอามี่มี หนึ่ง คนนะเป็นเลโอเนล เมสซี่ เจ้าตัวทำไป หก ประตู ไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่างมอนทรีออลพวกเขาอยู่ที่ สิบห้า ของตารางลีกสหรัฐลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบห้า เกม โดยชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า และแพ้ เก้า เกม ประตูที่ทำได้ สิบ เสียไป ยี่สิบห้า ประตู เก็บไปทั้งหมด แปด แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทางมอนทรีออลพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกม โดยเกมลีกล่าสุดเสมอกับทาง แอล เอ Los Angeles ไปที่ สอง ประตูต่อ สอง ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางมอนทรีออลมี สาม คน คนแรกเป็นแกนดี้ คนที่ สอง เป็นไบรท์ดุก และคนที่ สาม เป็นโดมินิกโยคัฟ โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางมอนทรีออลจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สี่ สอง โดยตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นโจนาธาน ซีรัว สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นจอช แคมเบล จับคู่กับเจเลนเนล แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นดอวิงไวท์จับคู่กับลูก้า เปรลัช แผง สี่ กองกลางใช้เป็นดังเต้ ดีลิช เนธาน ดีแลน ซามูเอล เพนเนีย และฟาเบียม เฮอร์นันเดส โดย สอง คู่หน้าใช้เป็นปรินโอโชวูและจิอาโก วอริโอ โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปทางอินเตอร์ไมอามี่ชนะทางมอนทรีออลไปที่ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ไปกันต่อที่คู่ที่ สาม นิวยอร์กเรดบูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชาร์ลอตต์ เอฟ ซี คู่นี้เตะในเวลา หกโมงครึ่ง โดยทั้ง สอง ทีมเคยเจอเจอกันทั้งหมด แปด แมตช์เป็นนิวยอร์กเรดบูลชนะ สี่ ชาร์ลอตต์ เอฟ ซี ชนะ หนึ่ง และเสมอกันที่ สาม แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างนิวยอร์กเรดบูลพวกเขาอยู่ที่ เก้า ของตารางลีกสหรัฐลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบห้า แมตช์โดยชนะ หก เสมอ สาม และแพ้ หก เกม ประตูที่ทำได้ ยี่สิบสอง เสียไป สิบเจ็ด ประตู เก็บไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทางนิวยอร์กเรดบูลพวกเขาชนะ สอง และแพ้ สาม เกม โดยเกมลีกล่าสุด ชนะทาง ดี ซี ยูไนเต็ดไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของนิวยอร์กเรดบูลมี สาม คน คนแรกเป็นมาเชโร ซัวเรส คนที่ สอง เป็นลูอิส มอร์แกน และคนที่ สาม เป็นดีแลน นีลิส ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานของทางนิวยอร์กเรดบูลจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นมิเกล คาร์ลอส สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นแฮกเซเลซ่าจับคู่กับทิมปาร์เกอร์ แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นโอมานวาเลนตินจับคู่กับไคคลูแดน สาม ตรงกลางใช้เป็นปีเตอร์ สควินซี่ แดเนียล เอเด และคาเมรอน สอง มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นวิกแคนแมน คาโมนาและเอมิล ฟอสเบิร์ก หน้าเป้าใช้เป็นเอริก โมแตง โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางนิวยอร์กเรดบูลมีหนึ่งคนเป็นเอริก มูแตง เจ้าตัวทำไป เจ็ด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ ไปต่อกันที่ทีมเยือนอย่างชาร์ลอตต์ เอฟ ซี พวกเขาอยู่ที่ แปด ของตารางลีกสหรัฐลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบห้า เกม โดยชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง และแพ้ เจ็ด เกม ประตูที่ทำได้ ยี่สิบสี่ เสียไป ยี่สิบสาม ประตูเก็บไปทั้งหมด ยี่สิบสอง แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทางชาร์ลอตต์ เอฟ ซี พวกเขาชนะ หนึ่ง และแพ้ สี่ เกม โดยเกมลีกล่าสุดชนะทางโคลัมบัสคริวไปที่ สาม ประตูต่อ สอง ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของชาร์ลอตต์ เอฟ ซี ตอนนี้มี ห้า คน คนแรกเป็นนิมฟาซ่า คนที่สองเป็นแบรนดอน คนที่สามเป็นจาเลน คนที่สี่เป็นนาธานเบิร์ด และคนที่ห้าเป็นดุมเบียโชแมน โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางชาร์ลอตต์ เอฟ ซี จะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ ส สอง สาม หนึ่ง ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นคริสเตียน คาริน่า สอง เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นกาดิสัน จับคู่กับแอนดูพินเวด แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นนิโคลัส สตาร์เบิร์ก จับคู่กับจาเคล มาครัช สอง มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นเอสวูดจับคู่กับแบงค์โบรบิบ สาม มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นเคอร์วิน คลัสเตอร์ จับคู่กับเป๊ปบินเด และอีกหนึ่งคนเป็นซาฮาฟิมเว หน้าเป้าใช้เป็นแพทริก อาเชียงปง โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางชาร์ลอต เอฟ ซี มีหนึ่งคนเป็นแพทริก อาเชียงปง เจ้าตัวรับไป ห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปที่ทางนิวยอร์กเรดบูลเสมอกับทางชาร์ลอต เอฟ ซี ไปที่ สอง ประตูต่อ สอง ไปสรุปผลบอลทั้ง สาม คู่กันหน่อยนะ คู่แรกแรงแพ้ทางแมงไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง คู่ที่ สอง อินเตอร์ไมอามี่ชนะทางมอนทรีออลไปที่ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และคู่ที่ สาม นิวยอร์กเรดบูลเสมอกับทางชาร์ลอต เอฟ ซี ไปที่ สอง ประตูต่อ สอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับผลบอลทั้ง สาม คู่ที่ย่องเบาเหลาบอลนำมาวิเคราะห์ ถูกใจท่านผู้ชมผู้ฟังไหม ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้ววันนี้ย่องเบาเหลาบอลต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ